สวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดด้วยพี่น้อง เอาคลิปนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาเที่ยวชมทิวทัศน์ธรรมชาติครับ อย่างเรื่องพี่น้องเนี่ยครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางกลับพี่น้องกลับ บ้านสารคามครับ เพิ่งมาเอาโค้งยางพี่น้องโค้งยางยางรถยนต์ครับ ช่วงนี้กำลังเป็นทางลัดครับเป็นทางลัดครับ รถ ส่วนมากรถเอ่อ พวกขนส่งสินค้าครับ สิใส่ทางเส้นนี้ครับ ลัดลงไปอำเภอ เถิงครับ มุ่ง หน้าเขาไปพุ่นละพี่น้อง บางขั้นเพิ่นก็สิเข้าพิษณุโลกเข้าสุโขทัย มุ่งหน้าสู่ภาคอีสานเฮาครับ พาพี่น้องชมทิวทัศน์ครับ พี่น้อง ทางก็อยู่ประมาณนี้ครับเป็นทางลาดชันครับขึ้นเขาลงเขาพี่น้อง จะ ถ้าพี่น้องผ่านมาทางนี้ก็ สัญจรทางเส้นนี้ครับ ให้ใส่ความระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาทางนี้ครับ ระหว่างอำเภอลี้ครับ อำเภอลี้ ไปอำเภอ เถิงครับ โดยภาพพี่น้องครับ ชมธรรมชาติครับ เขาลงเขาพี่น้องช่วงช่วงลงครับ ลงแล้วก็ขึ้นนะพี่น้อง เลาะตามริมเขาแล้วพี่น้องเนี่ย ทิวทัศน์ข้างหน้าเลยพี่น้องเด้อตามทิวทัศน์ครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับ ว่าเส้นทางครับ เป็นยังไงครับ เป็นทางคดเคี้ยวเด้อพี่น้องเนี่ย คดเคี้ยวครับตามช่องเขาหรือเขาแล้วครับ มาช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าครับ เขียวขจีดีแล้วครับ ธรรมชาติเขียวดีครับ เป็นฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็มาตั้ง กันทางไว้ครับนี่ เราเห็ดใหม่ครับ ช่วงเห็ดใหม่ ผมมาเที่ยวก่อนยังบ่ทันมีเด้อพี่น้อง ยังบ่มีครับ แต่มาเที่ยวนี้ครับมีแล้ว ใส่เกียร์ต่ำครับ ลงเขาอีกแล้วพี่น้อง คนแล้วครับ ช่วงนั้นก็จะไปขึ้นครับ ลงไปแล้วครับ ครับลัดเลาะตามครับ ทิ่มเขาครับ ก็จะไปพุ่นนี่ไปนอกก็จะโค้งไปพุ่นครับพุ่น ครับมองสิไปเอาครับแต่ว่าเขาต้องโค้งไปก่อน โค้งไปครับ เนี่ยมีต้นร่องกล่องก่อนด้วยพี่น้อง รู้สึกว่ามีร่องกล่อง ตรงกลางทาง เรื่องกันพี่น้องคุณทิวทัศน์ครับ คนละครับมองมาครับว่ากันครับ กลับไปข้างล่างครับ กำลังยึดเท่ากันพี่น้อง ติดตั้งไหมครับ ไป ครับ กำลังติดตั้ง แผงกันนะพี่น้องแผงกันทางครับ ส่วนนี้ก็ที่เป็นหน้าได้พี่น้องทั้งข้างล่างครับ เป็นพื้นหน้าครับ พื้นหน้า ถ้าพี่น้อง มาเลาะ ดูเบิ่งธรรมชาติครับ ข้างล่างครับข้างล่างที่เป็นพื้นหน้าได้พี่น้องนะ เดี๋ยวลงไปครับ คือเห็ดเห็ดเข่าแล้วครับ ลักษณะเป็น เห็ดเข่าข้างข้างล่างครับ โอ้เลาะไปเรื่อยๆครับ คือยอดเขาครับ โค้งไว้สิแล้วพี่น้องโค้งไปเรื่อยๆครับค่อยลงไปครับ หินครับหินธรรมชาติ เป็นภูเขาหินเลยพี่น้อง ลักษณะภูเขาหินครับ คุณแล้วครับผม ลงเรื่อยๆครับ ลงนี้ลงเลยครับพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆโค้ง รู้สึกว่าครับหลายโค้งพี่น้องนี่ครับทางเส้นนี้ครับ เป็นร้อยโค้งก็ว่าได้ครับ เกี่ยวลงเลยพี่น้องเกี่ยวลงแล้ว เกี่ยวลงไปเรื่อยๆครับ ลักษณะภูเขา ครับ ภูเขาก็เป็นภูเขาหินนะครับ เรื่องธรรมชาติครับด้านหน้าพี่น้อง ช่วงนี้คือความอุดมสมบูรณ์ครับช่วงหน้าฝนครับ เกี่ยวกับดีครับ อ่าตัวลูกหลานเดินทางปลอดภัย นี่ครับ อำเภอเถินเดี๋ยวอีกยี่สิบสี่กิโลพี่น้อง ยี่สิบสี่กิโล บึงครับกลายเป็นผาหนาผาได้พี่น้องนี่ อันนี้ อาจจะมีรถครับพวก ส่งสินค้าครับแล่นสวนกันมา ไปรับสินค้าครับ เพื่อใส่เส้นทางเส้นนี้ครับ เข้าไปสู่คนละพี่น้องทั้ง จังหวัดแม่ฮ่องสอน คือที่มันใกล้ครับเส้นนี้ครับไปถึงแม่เสลียงครับ รถโดยสารครับใช้รถ ส่งสินค้าครับนี่เริ่มมาแล้วครับ ไปรับสินค้าครับ ล่างสวยงามครับ ด้านบนเป็นผาเด้อพี่น้องเป็นหน้าผาครับ เป็นแล้วครับมองสิไปครับ โอ้เป็นโค้งไปพี่ก้อนพี่น้องพี่ โค้งไปเรื่อยๆครับ พวกรถ แก่ผักแก่ข้าวโพดครับแล่นตามมา ชมครับ ข้างล่างครับ ทิวทัศน์ด้านล่างพี่น้อง ลักษณะก็สิไปจังซี่ล่ะพี่น้องไปเรื่อยๆครับพุ่นละจนกว่าลงสิเข้าอำเภอ เถิงพุ่นละครับ กลางทางนี่ก็มี พวกไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ พวกไม้นี่ก็หลายครับหลายอย่างครับ เอาชมกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ชมแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ สนับสนุนครับ ช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเด้อพี่น้อง มาชม เบื้องด้านหน้าพี่น้อง เห็นแล้วครับมองที่ไปครับ ลักษณะครับ คือพี่น้องเบิ่งอยู่ในในกล้องนี่ก็สิบ่สั้นปานใดครับ แต่ว่าครับ ถนนจริงนี่ก็สั้นเลยพี่น้องสั้นแล้วก็ โค้งหลายครับ ทางลาดชันครับ ส่วนนี้ก็สิมีโค้งแล้วก็สิขึ้นขึ้นจักหน่อยครับ โค้งแล้วก็สิขึ้น เข้าโค้งแล้วก็สิได้ขึ้นครับ ขึ้นไปนิดนึง เข้าโค้งอีกครับ ทิวทัศน์ครับสองข้างทาง มองข้างล่างครับ ด้านล่างด้านล่าง ไปพี่แล้วครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมี หินสไลด์ลงมาครับ พี่น้องใส่เส้นทางให้ระมัดระวังครับเส้นทางเส้นนี้ครับ หินสไลด์ลงมาครับ นี่รถโดยสารครับสวนมาเลยพี่น้อง หลีเถินครับ นี่รถโดยสารครับ รถสองแถว ทางก็ว่าถือว่าขี้ไล่พี่น้องก็ถือว่า พอไปครับพอไปพอมาครับ หากพี่น้องใส่เส้นทางเส้นนี้ครับ ระวังอำเภอเถินอำเภอลี้ครับ ก็ให้ใส่ความระมัดระวังด้วยพี่น้องเพราะว่าคนเป็นทางคดเคี้ยวครับโค้งหลายครับ แต่ว่าความชันก็บ่บ่ปานใดดอกพี่น้อง ความชัน ครับความลาดชันก็บ่บ่ถือว่าปานใดครับ ก็สิมีเป็นบางหม่องครับ ความลาดชัน พุ่นแล้วครับพี่น้องมาถ้าพุ่นแล้วครับท่าน ด้านพุ่นครับโค้งมาด้วยครับ โอ้พุ่นแล้วพี่น้อง เป้าหมายครับพุ่นละ เป้าหมายครับ เดี๋ยวโค้งไปครับ เลาะตามดูเขาเฮา พวกรถขนผัก ใส่เส้นทางเส้นนี้แหละครับ แบบนี้ รถสวนขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าเปรี้ยวเลยพี่น้องช่วงนี้ครับ แต่ว่าช่วงกลางคืนนี่ครับ กลางคืนก็ที่ เปรี้ยวเนี่ยจักหน่อยครับ ที่มีแต่รถพวก รถบรรทุกแหละครับเดินทางเส้นนี้ครับ เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง มาเบิงไปเบิงอีกหลายๆหม่องครับที่ผ่าน ทางผ่านครับระหว่างเดินทาง กลับครับ มาเอา พวกยางโค้งยางพี่น้องทั้งภาคเหนือครับ มีหม่องใดงามๆ ผมที่อัปเดตให้พี่ให้น้องไปเบิ่งกันแต่มื้อนี้ครับ ผมใส่เส้นทางอำเภอลี้อำเภอเถินครับ เพื่อมุ่งหน้ากลับภาคอีสานเฮาพุ่นละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอสวัสดีครับ